เดี๋ยวว่ากันว่าเป็นรูนั่นแล้วก็กูปักยืนตัดถึงกับกูปลัดบุ้มเหมือนเพื่อแผ่นดินลุ่ม
หัวไม่รู้ว่าไม่ลุ่มเหลาไหมนะ
นั่นไงถ้าลุ่มหลงล้าทำเพื่อ
รู้ไหมรู้ไหม
เดินว่างๆเพราะว่าลุ่มมัน
นั่นหนามวยเลยมันลงกันหมดไม่รู้ก็ไม่
ลงเลยให้ไปเลยนะ
ครับให้ไปเลย3 ปีจัง ปีสองสามปี
ปกติว่าไม่ลงไป
ท่านสำนักเว้ยไปเป็นหลัง หนามวยของราชไม่ คุณประจายนู่นหนามคาดเลยนะมันลงลึกนี้มั้ย
เช่นกันมากว่าครับผู้ชมผมพูดตอนแรกโบกูอยู่
ถ้าไม่พบจำเจียวไม่รำนี่แบบไหม
นั่นครับ เขาบอก
มัน
นี่ส่วนยางโต้เลย
ไหวแล้วทีนี้
ครับ
ต้นไม้ต้นเหลือนู่น ต้นไม้ก็ลงเลย
ช่วงที่ว่าตั้งต้นยาจองนั้นหัวต้นไม้พวกนี้มันจะลงไหนตี
ผมอยากจะใกล้กันเลย
ไม่
เป็นอะไร
ไม่ไป
น้อย ผมมองหัวไปว่ามึงชอบมาโทษ มึงเตรียมตรงนี้ไม่นี่ ยกสองมันก็ไม่นี่ วันนี้ดำลงมาต้นนะ ก็ต้องเสียวัวเราตามมาทีหลัง ถ้าปกติคนไม่มีข้าวเลย กูโมโตโตเป๊ะ
ผมว่าไม่ออกไม่ว่าเตาเก่าของนี้
นุ่งไปนุ่มแล้วนุ่มแล้ว
บ้างไรพอไปลงไล่ก็แล้ว
ต้นไม้เนี่ยหัวนู่นหัวต้นหัวป่ายัน
อยู่ตรงนี้
ตรงนี้ที่เดิมเป็นสวนยางกันใช่ไหม
สวนยางที่
ตอนเมื่อ คนไม้นะ
ที่กันต้นยาง
ลงไปมัดเลยนะครับครับ
ข้องต้นเย็นไม่กี่ต้นเลยเลยจ้ะ เย็น ผมต้นโตต้นเลวมาเดินนั้น
เอ๊ะนวดต้นเก๋นั่นตุ้มขึ้น
ผมขึ้นไปก่อนต้องลงอยู่
ครับครับ
ว่าจะนี่มาก็พุทธนะครับ
น้ำมันว่านน้ำบ้านนั่นเนี่ยเลย
ตอนนี้น้ำมันไหลอยู่ใต้ห้วยเลยนะ
ครับอยู่ใต้
น้ำไหลใต้
นี่เคยไว้ราวไว้ อย่างนี้ไปรู้เดียว ไว้
ไปแล้วเลย
ไป
ใกล้ปลัด แกนู้
ต้นเรียน
ยังไม่ขึ้น กำลังฟรีเลยนี่ ดิน
ลุ่มๆนะ เยอะ มันไล่มาหมด
เสียงนะ
เสียง
เนี่ยเกิด
อันนี้เกิดภาวะว่าไฟเสียงคือชุมชนนะ อยู่ไกลเคียงตรงนี้
มันเหยียกตัว
จ้างอันตรายที่
ครับ ผมเองก็เป็น ผู้ใหญ่บ้านความรับผิดชอบของชาวบ้านหมู่10ครับ ตัวผมเองก็ได้รับแจ้งจากเจ้าของ ที่ดินครับ คือนายชำนาญทุ่มเจ้งกับนางอรวรรณเจนจรัตน์ ครับว่าได้เกิดแผ่นดิน ยุบ ตัวที่ในหมู่10พื้นที่ของหมู่บ้าน ของผมที่ว่ารับผิดชอบ ตัวผมเองก็เห็นว่าความสำคัญตรงนี้ ผมก็ไม่ติดพึงฝากเคย ก็ เชิญหน่วยงาน ของทรัพยากรน้ำคือให้มาว่า รับช่วยร่วมกันรับดูแลว่าความทุกข์ของชาวบ้าน ผมคิดว่าเกิดเหตุ ตอนนี้ผมดำรงตำแหน่งอยู่เข้ามารับผิดชอบตรงนี้ก็เมื่อปีพ.ศ. 2550ครับ ผมคิดว่าก็ เมื่อก่อนก็ไม่ใช่ เรื่องที่ว่าโตใหญ่แต่ขณะนี้เพิ่งพอมาเข้าปีที่หนึ่งที่ช่องนี้ ก็คือ อายุตัวมากขึ้นครับผมคิดว่าตรงนี้ ทาง ด้านที่ว่า รวมด้วยใจกันในที่ว่าช่วยเหลือเกิดภัยพิบัติเกิดขึ้นของในพื้นที่หมู่10 ผมก็ เชิญ ในความสภาของ นักข่าวที่ว่ามาทำข้าวให้กับ พื้นที่ของหมู่10ตรงนี้ครับผมว่า ที่ห้าแนวทางแก้ไขให้กับ หมู่บ้านของเราที่ว่าเป็น ที่ว่าความใหญ่โตตรงนี้ที่ว่าเกิดอยู่ตัวอาจจะว่าเกิดภัยพิบัติ โต คนระดับสิ้น ของชาวบ้านก็มือชิด ครับ
นะครับ
บอกคนยากคนนี้เพราะว่านายมาถึง
ค่ายละตาวันนี้เยอะเลยนี่
ไม่คืนนึงก็ต่อเจ้า
ค่าย
อย่าตรงตัว เฮ้ย
ไป ปล้ำล่ะ
มันพ้นผม